เข็มที่ระลึกงานเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ดำเนินการจัดทำเข็มที่ระลึก เพื่อนำรายได้ทูลเกล้าถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เข็มที่ระลึกด้านหนึ่ง เป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ในพระอริยบททรงฉายภาพ ซึ่งสื่อความหมายถึงพระองค์ทรงสอดส่องดูแลทุกสุข และปัดเป่าความเดือดร้อนของพระสกนิกรชาวไทย ส่วนอีกด้านหนึ่ง เป็นตราสัญลักษณ์งานพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เข็มที่ระลึกมีเนื้อเป็นกะไหล่ทองลงยา มีสามแบบ คือ แบบสีทอง หมายถึงสีอันเป็นมหามงคล ตรงกับปีพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ แบบที่สอง แบบลงยาสีเหลือง หมายถึงสีของวันพระราชสมภพ และถือเป็นสีธงมหาราช แบบที่สาม แบบลงยาสีน้ำเงิน หมายถึงสีของพระมหากษัตริย์